วันนี้พาพี่น้องมาเลาะดูสวนมันสำปะหลัง ถึงแม้ปีนี้ราคามันสำปะหลังจะค่อนข้างดีนะคะ แต่พี่น้องทราบไหมคะว่า โรคมันสำปะหลัง มันยังแก้ไม่ได้นะคะ โรคใบจุด ใบลาย ใบหงิก มันยังแก้ไม่ได้ ปีนี้อาจจะดูสภาพมันค่อนข้างดีนิดหนึ่ง ตรงที่ว่าปีนี้มีฝนตลอดปี แต่ฤดูแล้งก็จะก้าวเข้ามาไม่นานนี้ในภาคฤดูหนาว อากาศก็จะแห้งลง อุปสรรคของคนทำสวนมันสำปะหลังเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับฝนฟ้าอากาศแล้วก็โรคของมัน ซึ่งมันแก้ไม่ได้จริงๆ มันยังแก้ไม่ได้ ภาคตะวันออกทั้งภาคตอนนี้ก็ประสบกับปัญหานี้ก็คือโรคในมันสำปะหลัง โรคใบลาย โรคใบหงิกนะคะ ก็จะหงิกงอแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ ก็จะหงิกหงิกงองอ ก็เชื่อว่าปีนี้ราคามันจะดีขึ้น แต่ชาวสวนมันก็ต้องต่อสู้กับโรคในมันสำปะหลัง ถ้าแก้ได้ก็คงจะดีนะคะ เนี่ยค่ะ โรคมันสำปะหลังที่มันเกิดขึ้นณเวลานี้ ที่มันยังแก้ไม่ได้ ชาวสวนมันทุกคนก็ประสบเหมือนเหมือนกันหมดทุกแปลงนะคะ ทุกแปลงเลย จะย้อนแสงให้ดูทางนี้สักหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ก็ <laughs> ในสวนมันของเราก็มีเสาไฟฟ้าเต็มไปหมดแล้วนะ ก็ดีค่ะ มันปลอดภัยสำหรับคนที่สัญจรไปมา นี่จะย้อนแสงนิดนึงนะคะพี่น้อง นี่พระอาทิตย์ ให้ดูพระอาทิตย์กำลังขึ้น ส่วนนี้ก็คือ ในสวนมันปีนี้นะคะ สวนมันสำปะหลัง ใครมีทางแก้เกี่ยวกับโรคมันสำปะหลัง แนะนำมะนาวได้นะคะ มะนาวก็กำลังค้นหาวิธีต่างๆ อันเนี้ยเกษตรกรทุกคนที่ทำมันสำปะหลังเนี่ย ก็ทุกข์ใจเรื่องนี้นะคะ ส่วนเกษตรอำเภอนั้นน่ะ เขาก็หาวิธีมาหลายอย่างแล้วก็หลายปีแล้ว แต่มันก็ยังแก้ไม่ได้ งานของเกษตรกรก็คือการสู้รบปรบมือกับโรคระบาดในมัน ซึ่งมันไม่มีทางที่จะแก้ไขได้ ส่วนใครมีวิธีที่จะแก้ไข ก็ช่วยแนะนำได้นะคะ แนะนำได้ นี่ บริเวณนี้มันก็จะติดอยู่กับหมู่บ้านโรงพยาบาลนะคะ นู้นจะเป็นโรงพยาบาลจุฬารัตน์อินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรและวัด อันนี้เป็นวัดป่าญาณสิรินะคะ บริเวณที่เห็นหลังคาสีขาวสูงๆ นั่นคือวัดป่าญาณสิริ ส่วนนี้ก็รถคู่ชีพละค่ะ ไปกันทุกหนทุกแห่งนะคะ ค่ะ วันนี้มะนาวพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ หลังที่ฝนตกเมื่อวานทั้งวัน เมื่อคืนทั้งคืน ในสวนมันสำปะหลัง ก็มีบรรยากาศตอนเช้าๆที่มันค่อนข้างจะสดชื่นสักนิดนึง คาดว่าวันนี้คงจะมีแดดนะคะ ก็มาให้พี่น้องได้รับชมภาพบรรยากาศ ใครมีทางแก้ไขแนะนำมะนาวได้นะคะ เกี่ยวกับโรคของมันสำปะหลัง ในโรคใบหงิกใบด่างนะคะ ใบมันก็จะหงิกหงิกแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ หงิกและด่างนะคะ ใบมันก็จะหงิกหงิกงองอ ไอ้โรคแบบนี้มันส่งผลไปถึงหัวนะคะ ถ้าหากว่ามันเริ่มเป็นในระยะเนี้ย มันส่งผลถึงหัวแน่นอนนะคะ ใครมีวิธีก็แนะนำมะนาวได้นะคะ ค่ะฝากเป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวานชาแนลด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ พาพี่น้องมารับชมภาพบรรยากาศตอนเช้าที่ดูเหมือนจะสดชื่นนะคะ ในป่ามันสำปะหลัง อันนี้ให้ดูแค่มุมเดียวนะคะ มุมเดียว เพราะว่าถ้าหากว่าถ่ายไปทั่วไร่เนี่ย ก็คงจะยาวเลยล่ะค่ะ <laughs> นะคะ ก็ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจที่มีให้มะนาวหวานชาแนลนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ